สบายดีก่อน
สวัสดี
ป้าลุง
อายุ
งามเลยบ่
บ่
เห็นหน้าวิวชัดบ่บัดนี้หั่นเนาะ กล้องไม่อ้วนลายหั่นเนาะ
กินนี่ก็ไม่อ้วนได้ เขาก็จะถ่ายไม่อ้วนด้วยกิน
อ้วนไปซักผ้าม่าให้เด้อบัดนี้
ให้ไอ้ไม่อ้วนซักให้บ่บัดนี้
ถ้าไม่อ้วนเช็ดกล้องเช็ดนั่นใส่เลย
เอาผืนใหม่จะเป็นหยังลูก <laughs> มันจะดมหวยได้เนี่ย
เอาลูกเนาะ
เอาไว้คล้องคอบ่ลูก
อีหลาชมพู่บอกบ่รู้เรื่อง มันเด็กเอาไปเช็ดเหี่ยวน้องซะ
บ่นะแม่ข้างมัก
เอาไปเช็ดแว่นเด้อ ไว้เช็ดกระจก เขาเช็ดฉีดปื้นๆ เด้อ
โอ้ ผ้าข่อยแต่ยังน้อยพู้นดอกวิว
แล้วก็
เว้าดู
ผืนงาม
ผ้าข่อยแต่ยังน้อยปูมะ
ข่อยบ่ถิ่มได้หั่นดอก
เขาบ่อยากถิ่ม
ข่อยสิเก็บไว้เฮ็ดมูลข่อยหั่นดอก
ข่อยสิเก็บไว้เช็ดแว่นข่อย
<laughs> เช็ดแว่นในห้องเจ้าบ่
เช็ดแว่น
ในห้องเจ้าพระเจ้าใหญ่บ่
เอาตัวใหม่แล้วลูกหล่ะ เวลาไปโรงเรียนกับสาวผู้โจ้ออกมาก็ อุ้ย ผ้าใหม่งามแท้
อันนี้ก็เมี้ยนอยู่เฮือน อันนี้ก็ โอเค โอเค ก็บ่ได้ว่าหยังได้ล่ะ แค่เว้าซื่อ
วิแม่สิบอกเลย อันนี้ไว้จับกลางคืน อันนั้นน่ะไปตุ้มกลางเว็น
ไปคนเห็นดิ
โอเค
เจ้าอยากไปอ้างคนบ่ลูกว่ามันงามส่ำใดติ มันมาแต่เจ้ายังน้อยพุ้นได้สิบ่ อ้างผู้บ่าวพอได้เป็นที่ระลึกบ่ บ่าวยังผู้บ่าวยังผู้บ่าวเจ้าน่ะ
แม่ก็บ่าวเบียร์ บ่าวเบียร์แต่งอยู่ บ่าวเบียร์นิดหน่อย
เบิ่ง อันนี้บ่อันที่ว่าอันเอามีดเขาๆ นะ เอาผิวเฮากับพ่อส่ำกันได้นี่ จะเว้าแม่อ้วนดำคือลือ
เขาก็ดำคือหนูคือแม่ได้
เขาจะแจ้งดุให้ว่าเขา
ให้กระดำ
เพิ่นว่าว่าดำ อุ้ย แม่อ้วนดำคือลือ ดำตะปึดเพิ่นว่า
เขากระดำคือกันเด้
เฮากะดำคือกันแท้เนาะ โอ้ย สีเดียวกันเลยซะ
มีใบขาวผู้เดียวเนาะ
ให้ใบขาวบ่
กับน้อง
กับน้อง เออ น้องงามบ่น้องน่ะ
บุ้มหนังน้อง
เออ จะนั้นมันตดใช่ได้ฮะ อันนี้ชอบปุ๊ดเลยฮะ <laughs> เท้านอนเอาไปไต่ตดใส่ดิ <laughs> เพิ่งเนี่ย เฮ้ย
แต่หายก็หายเพิ่น
อ๋อ
ไปเด็กไป
โดยลูก
แม่ยัง
จักแม่ย่างเข้ามากินนี่แม่เห็นกิโกะยัง
เฮ้ย
อยู่นอกฮะ มันอยู่ในนี่ได้ตัวหนึ่งออกไปแล้ว
ออกแล้วเนาะ วิวเอาแล้วก็ตู้
บ่ แปลว่าตัวนั้นเลยค่ะ ตัวที่เห็นเที่ยวมา
มันหลุดออกเลย
มันหลุดออกบ่
มันหลุดออกนำกระปุกน่ะ
แม่นใช่บ่
แม่นเขาจับใส่กระปุก
เฮ้ย ประตูไปใช้ดอก
ฝนตก ผ้าเขียวมัน
ประตูไปใช้นี่
อย่าว่าอ้างนี่บอกนี่แหละ
ประตูไปใช้
ว่าบ่ค่อยจื่อ
ตู้ไปหน้า
น่ะ
ไปนาเนาะ
ไปนา
ไปนา
ไปนาเนาะ
ไปนาบ่
โดย ไปนากินแล้วหมกหน่อไม้นะ
บ่เว้านำ
กินแล้วดีบอกทำไมนะ
ยินบ่แม่เว้านะ ถ้าไผเว้าท้องแม่สิบ่เว้า
ฮะ
ปากบ่เว้านำเด้อ
อะไรนะ อุ้ย เอามาทำไมฉัน <laughs> ป้า เข้าหูตวดๆ ออกฮ้อนตวดๆ ลมมันนี่ <laughs> ดีกินน้ำหมกหน่อไม้นะ เป็นจั่งใด แซ่บคือเก่าอยู่บ่
กินสองคนบ่เบิด
แซ่บคือเก่าอยู่บ่
บ่คือเก่าดี มันเป็นไม้แดงเลย
ว่าจะมี <laughs> ว้าว ทำไมมันเหมือนทุเรียนเละเลย ไหนดูดิ ทุเรียนอ่อนเหรอเนี่ย อ่อนสมใจใช่ไหม อันนี้ผ่าเองเหรอวะ เบิ่งนี่
โอ้ย ตะกี้บ่ได้บิวเลย
อ๋อ มือก็จกดากมาได้ละวะลูก เรียบร้อยมาแม่นบ่ บิ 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 ถ้าว่าจกดากมาได้ บิให้แม่อ้วนกิน
เอาบิเลยเด้
เอาบิเลย <laughs> เอากะบิ บิออกจากในจากหยังมันสิดามาให้
แม่ก้อย
มันเละเลย มันเปื้อนเลยเนาะ
มันมีหมากนึงเราแถม มันเละตัวนึงตัวเดียวแถมนะ
คือสิขมแท้ตัวเละนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้
ก้อยโอเค
อร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่
แข็งบ่
มันบ่แข็งจ้ะ
กรอบนอกนุ่มในอะไรนี่
กรอบนอกนุ่มใน กรอบในนุ่มนอกเลย
มือบิว
มืองามเนาะ อย่าเฮ็ดซั่นลูก กินบ่รส เออ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แม่มักทุเรียนบ่
แม่น แม่มัก สิซื้อให้แม่บ่
ซื้อให้แม่กินแน่จ้ะ
เอานี่ออกให้แม่นะ เอานี่วางไว้ก่อน
ให้แม่กินเนี่ย
ปะโต คือบ่เอาบ่จาน
ให้แม่กินนี่
เอาตัวนี้ให้แม่ อ้วนกินอ่ะ แต่มันงามนี่
งามคือไผ
งามคือไผลูก
งามคือแม่อ้วน
แม่อ้วนบ่ดำตึดปืดบ่ บ่บิว
บ่ดอกบิว
ตึดปืดแท้
บ่
ไผดำตึดปืดลูก
ตัวว่าไผใส่ตัวนะ
สิเว้าไผเนาะ เฮาบ่ได้ดำเนาะลูกเนาะ เฮาแหละซื่อเนาะลูก เอาในมันออกให้แม่นะ เฮาไม่ได้ดำ เฮาแหละซื่อๆเนาะลูก โดยลูก เจ้าย่านนั้น เจ้าย่านแม่อ้วนบ่ตุ้ยบ่ลูก กระดาษใช้ปากให้อีก โอ้ย เบิดแล้วเนาะลิปสติกกู อร่อยมาก
อร่อยที่สุด
สติ๊กจะรอเต็ม
ลิปสติกฉันหมดเลย <laughs> จับมาเลยลูก
แป้งออกหมดเลย
แป้งเปิ้งออกหมดเลย กระดาษเปียกเช็ด บ่เป็นหยังบ่ มีแป้งอยู่เนาะ จับ ดี ก็ดีแล้ว
โอ้ย มีแต่นอนขยุกแล้วเพิ่นนอนกอดก็ได้
เอ้า มันตื่นเนาะ มันชอบความรุนแรงเด้ กินบ่ กินไหม กัด เออ ของแม่อ้วนไปเด้อบัดนี้
มันไห้อยู่ว่าไห้อยากนอนเนี่ย
กินแล้วกินน้ำแล้วมัน
เพื่อนเธอบ่ได้หาไปไหว้ฉลองนำบ่
บ่
พักผ่อน
บ่ ข้าวแห้งเลย อ๋อ รถใหญ่มาใช่ รถใหญ่มาใช่ ขอบใจลูก น้ำมีขี้เหงื่อ เอาไปล้างก่อน ไปแช่ถิ่มก่อน ไปแช่ไกล ไม่ต้อง โอ้ โอ้ รถใหญ่ไม่ใช่ รถใหญ่แก่ยัง ขอบใจลูก ขอบใจ ได้เอา ขอบใจ โอ้ ผ่อนบ่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ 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 เก่งขนาด ลูกสาวเพิ่น ใส่กระโปรงเพิ่นยังฟ้อนคัก เมื่อคืนนี่เบิ่ง นอนเบิ่งซีรีส์จนฮอดเที่ยงคืน
บอกแล้วไผ่เลยดีกัน
เขาไปอยากให้แม่แก้
ไผ่แต่ละเบิ่ง
ดีมากลูก ดีมากลูก
คืนนี้เบิ่งครึ่งหนึ่งแหละ กลับไปหาเรื่องที่เบิ่ง
ไปหาเบิ่งแน่ เฮาเก็บเอง เฮาบ่อยากให้แม่เก็บ เออ ตูดไปลูก โห ป้า
ตูดไปอันนี้คอกเลย
เพิ่นจะเอาคอกนั่นแหละไปเด้อ
นี่กูมือเด้อ
ที่แต่นักเรียนเพิ่นบอกนะ เห็นบ่ มีความรู้เด้อ สะกลัว
พูน พูน ป้า เก็บไว้โลดกุญแจนะ ตอนนั้นมันเก็บไปอีก เอาดิ กุญแจรถนะ เก็บไว้โลดว่ะ ขยัน
เสือคือตอนรถหาเงินเด้
มา
บ่ได้เฮีย บิวเป็นคนเชื่อง
เชื่องไว้แทน
นี่หอม มีกระตารถเนาะบิว
ทับ
แม่
พูน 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 หอมมันลูก โอ้โห เก่งเลย
แม่ นม
ฮะ
นม
โอ้
เบิ่ง ชั้นมันขึ้นที่อวยสิเบิ่ง นี่
โอ้ย ฉันละลูก
บ่แม่น
โอ้ย ทับ โอ้ย ทับเว้ยร้อนเนาะ โอ้ย ลูกไปเฮ็ดถืกแล้วก็ เอ้ย โอ้ย เนาะ
สะอาด
เก็บบัดลูก ยังกะ
ที่เดี๋ยวว่ามือหยุดมือหย่อนแม่บอก อย่าปากร้ายว่ะ เสือสิรุดว่ะ นั่งง่อมอยู่ น้องที่นอนก็จะแจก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 อยู่
พูน ว้า สั่นบืนดาวพูน เก็บ
ได้ เออดี บ่ได้เฮ็ดงานบ้านแล้วมื้อนี้ มื้อนี้นะ
ไอ้ดีกะชะแหละ โอ้ ระวังนะพูน แบตสำรองไว้ลูก บ่ บ่ของไผ โอ้ พูน ม่วนไว้
เดี๋ยวเราเฮ็ดโต๊ะไว้
โอ้ หมากสาลีกะพูน
เก็บถึงงานยากลูก
ใส่ยังอีกลูก
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ลูก
ใช่
เออ เอายังอยู่นี่ ไปต่อ กูว่าแล้ว กุญแจรถ <laughs> กุญแจรถไฟนะ
ไม่เลยนะ
ไปเชื่อมว่าวิว
เลยใส่ถุงไว้
รีบเข้าอันนี้ เอาไปไว้ใช้มัน
ไปของเก่าลูก ไปของหมูเด้อ ไปหมูลูก
สาธุ อันนี้วันนี้เปิด โอ้ ใส่กระโปรงตัวนี้งามแท้อันนี้ ต้องใส่เสื้อโตนเกินกว่านี้ <laughs> เอาพุงเอาหอดออกมา
นี่ตัวตึงก็มี
เอาแบบเฮ็ดหอดออกมานะ ฝุ่น ฝุ่น โอ้ เก่ง เก่ง โอ้ หมากแตงก็เลี้ยงกันฝุ่น เออ
พอแล้วปั้นนะลูก
โอ้ เก่งมากเลย บ่วัดก็อย่าลูกเอ้ย อย่าดอก เดี๋ยวเขาสิบ่ได้เฮ็ดวัดนะ ฝุ่น ว้า ไปใช้บัดนี้ แล่นไปเอาหยังบัดนี้
เมื่อกี้น่ะเศร้าอะไร มากลับมาอีกเลย
นั่งติตะมะ ของข่อยคือกัน เบิ่ง ลิงเฒ่ากับลิงน้อย นอนกอดกัน เออ
ถ้านอนแบบซี่มันจั่งนอนเทิง ก่อนก็นอนแบบซี่แหละ แต่มันบ่ได้กอด นอนแขนซื่อ
ลิงน้อยนอน ตัวตึงข่อยนอน จอมยุทธข่อยนอนน่ะ จอมยุทธนอน เหลือแต่จอมยุทธ จอมยุทธเฮ็ดหยังนะ แนวติดแมงวันบ่ลูกนะ เออ แกะแนวติดแมงวัน ใช้แมงวันคือบ่ได้มีดอก
ไม่มีตู้อะไรดีล่ะ
ไล่ตีโลดไป ไล่เอาแนวช็อตตีโลด
ตายเลยดิ ตอนนั้นมันแตกอยู่
ฮะ
ตายแล้ว เดี๋ยวให้ลูกซื้อใหม่นะ
นี่ยังตายอันช็อตนะ โอ้ ป้า เก่งแท้ ลูกสาวข่อยนี่ ฮะ วิว มื้ออื่นวันหยังลูก
มื้ออื่นวัน
วันอะไรนะ
วันพุธ
ฮะ
วันพุธ
เว้าใหม่ เว้าใหม่
วันพฤหัส
บ่แม่น
วันศุกร์
บ่แม่น
วันเสาร์
บ่แม่น
วันอาทิตย์
เว้าจับดี
วันจะไปโรงเรียนไหม
วันจันทร์
เออ ก็ว่าซั่นแน่ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์หั่นเนาะ มีหยังมันคาแข้วบ่
คืออาทิตย์เลย
มีแข้วที่จะออกชิด
คืออาทิตย์ อาทิตย์ไปหน้าเลย โอ้ย คือว่าดีแท้วะ คือว่าดีแท้ดี นี่ ไผเปียผมให้นี่ ฮะ ไผเปียผมให้ เอาจะบอก เอาผ้าห่มมาห่มให้ข่อยนะ โอ้ย
ผมให้ว่าจนปอดขึ้นน้ำเย็น ปอดแล้วก็ขึ้น
ยันขี้กระหื้อแม่เอา <laughs> ยันขี้กระหื้อแม่ขึ้นบ่ ว้า ปูพรมแดงให้พร้อมลูก ว้า โพด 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 โอ้ ดีเอ้ย อิจฉาว่าพวกนี้เอ้ยดีนี่ กอดเอ้ยกระจอดอยู่นี่ เอ้ยดีหนาว ว้า เบิ่งห่มให้แม่อ้วน ว้า ห่วย คือดีแท้มื้อนี้
หน่อยหอบไม่อ้วนหอบ
<laughs> สักปืดปืดเลยติ
<laughs>
ว้า ดีแท้นี่ ดีดี ดี ให้เบิ่งแหน่ ลูกสาวห่มผ้าให้นี่ ว้า กระดิกบ่ได้เลยนี่ โอ้ เหมือนคนป่วยคนนึง แม่
ป่วยติดเตียงติ
พูด เอาให้น้องห่มก่อนลูก เอาอันนี้ให้น้องจ้ะ เอาบ่ให้บ่
เห็ดตู้ให้แม่
อู้ ตายแล้ว ไม่ไหวเด้อพ่อ
ไม่ไปกับน้องเลยจ้ะ
หาขาหาขา
เอาแพ้ลูกแพ้สีฟ้าของเรา
แค่สีผ้าแล้วว่า
เอามาเลย
นี่
บอกเขาสิตุ้มให้แม่
เอาอย่างเด้มาตุ่มให้แม่ใบ
ต้องออกมาแล้วมันหกเลย
เอาที่นอนมาทำ เห็นได้ปะเนี่ย เห็นได้ปะเนี่ย คุณ ระวังขี่วิ่งขึ้นนี่ ได้ปะ
ผ่ากับผ่าขาดจัง
เอ้ยอย่า
ทางส่วนมันไหวกำ
อย่ามา คุณ ว่า พอดีค่ะว่าคุณ บ่เอานมมาให้พ่อมบ่
ทางส่วนนี่ไม่ได้ให้เจ้าเลย
เอาของเพิ่นได้สนนะใช้ของมีอ้วนสนนี่บ่ของ มี อ้วนสนนี่บ่ เอาเต้านมไหมดูดมานี่
คนละอันติ
คนละอัน ดูด ดูดเต้าละแก
เอาไว้ของน้องไหม
ของน้องบ่ กินบ่ได้บ่ โอ้
เอาไฟดับ
อุ้ยไฟแรงนะเนี่ย แค่ห่มผ้าแค่นี้ไฟดับเลย แล้วเอ็นเซียวประตูยังบ่เมื่อว่าเซียว
อุ่นบ่อุ่นบ่ไหม
ไปนอนในอูประตูบ่ล่ะ
มาบ่ได้มีไผ
เอาไฟจากประตูโจทย์ให้อุ่น
หมอน
โอ้
แม่จุบเลยแม่จุบ
โอ้ย
แม่งเอไผยังดับซ้ำบัดนี้
เออไฟกระดับแอร์กะนั่นบัดนี้
มีอุ่นบ่
อุ่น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 หลาย อุ่นแห้ง บ่ต้องไปใส่ดอก
เห็นก็ยังดมยาดมเลยตอนนี้
บ่ต้องไปใส่ดอกห่มผ้าแล้วมันนี่ พูด เจ้าสิไปใส่มันเนี่ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะอ้าวนกมันเข้ามานกใหญ่นะ
ขังไว้แต่เช้าเลย
บ่นกปิดปิวบ่นี่นะ
นกปิดปิว
นั่นๆๆเห็นบ่ปิว มันเข้ามาบ่
เข้ามาแต่เช้า
บ่ มันออกบ่ได้หาทางออกบ่ได้
โอ้ย
อัดประตูไว้ อัดไว้เฮ็ดหยัง อัดไว้เฮ็ดหยัง บ่ พุ้นน่ะ นกปิดปิว หยังเด้บัดนี้ หาเก็บหยัง จะบอกเอายาดมมาให้ดมอีกบัดนี้ ตายบัดนี้ เปิดซะ ตายละ เป็นคนป่วยแล้วกูมัน หอมชื่นใจ มีแฮง โอ้โหย
สงสัยกินยาพิษมิดเลยมื้อนี้
เจ้ากินหยัง เมตามิน โอ้โห เอาไว้ให้อีกบัดนี้ เจ้ากินเมตามินหยังบัดนี้ เมตามินสูงบ่ หึ พูด ไปหาเมตามินแล้วบัดนี้ หาเมตามินสูงนะลูกข้อย เสียมาปันกับแม่อ้วนคนละกระปุกวะ แม่อ้วนก็อยากกินสูงคือกันเด้อ แม่อ้วนกินน่ะสิสูงบ่บิวหรือสิยืง ใช่ โอ้ ยังแม่อ้วนคือเห็นเลียมือวับเลยกินนี่
แต่มันแซ่บนะแม่ แซ่บบ่แม่
แซ่บ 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 สีส้มๆ มานี่ ฝ่ามืออย่าขีดเด้ อันคนดากเหลืองๆ นี่นะ <laughs> ดิ มันอันดากเหลืองๆ เนี่ย ฝ่ามืออย่าขีดเด้ <laughs> ช่างเด้ เฮ็ดแน่นเต้นอยู่เนาะ วิวเนาะ ไป โอเค เฮาบ่ไปหาหน่อไม้อีกบ่มื้อนี้
หาอยู่
หาอยู่ติ ยังบ่เบิดเนาะ
เฮาอยากให้แม่กินได้จ้า
โอ้
อยากให้แม่
โอ้ บ่ย่านบ่แม่ แม่ไปบ่ได้
บ่ย่านบ่ แม่อ้วนเป็นกระเพาะบ่
อยากให้แม่กินมุกนึง
อือ
แซ่บ แซ่บ อร่อยอยู่
อร่อย
อ้วนเป็นกระเพาะเฮ็ดได้ กินแต่แกงหน่อไม้
ซื้อยาบัดนี้ติลูก ซื้อยาดีกระเพาะบ่ให้แม่อ้วนบัดนี้
ให้ยาดีกระเพาะนะ
มีบ่ยาดีกระเพาะ
ให้แม่กินมุกหนึ่งก็ได้
เออ
แม่อ้วนเลยสิอิ่มจ้ะ อ้วนกินหลาย
เขาจะแม่อ้วนเผ็ด
ไผใส่พริกหลายนะ ไผตำหมากพริกใส่หลาย เอดีบ่ ให้เอดีเด้อ เอดีใส่พริกหลายเด้อ ย่านแม่อ้วนเผ็ดเนาะ ยังยันแม่อ้วนฮ้อนบ่ ป๊าด โอ้ย อยากว่าไฟดับติ ไฟดับยันแม่อ้วนฮ้อน โอ้ย อยากว่าเด้ อย่าเป่า ตดออกเด้อค่ะ
มาเป่าให้แม่เย็น
โอ้
ตู้ฮ้อนพุ่นล่ะ
เนี่ยมีตู้ฮ้อนนะ มีตู้ฮ้อน เออ ไฟดับ เอ้า มันใช้หุ่นๆนะ บ่ได้มีนะ
ปึ้งขึ้น
อ๋อ มันกึ่งปึ้งแล้วมันงับบ่ได้ <laughs> ไฟดับเลย มันแดดโพด <laughs> มันแดดโพด ไฟดับ โอเค สบายลงในคลิปนี้เฮากะบ่มีหยังหลายดอก เล่นกับลูกสาว ข่อยคิดว่าสิกดน้ำมาให้ข่อยกินแล้วบัดนี้ สิกดน้ำมาให้ข่อยกินแล้วบัดนี้ หานะ พอแล้ว ซ้ำสิกินข่อยมื้อนี้นะ มาแล้ว มาแล้ว ข่อยว่าแล้ว ซ้ำข่อยสิกิน ขอบใจ ขอบใจพุ่น โอ้ย ท้องแตกคักๆ
แม่บ่ได้ท้องแตกดอก
อิ่มติ
อิ่ม
แตกได้กินหลาย
แม่กินสองคำ ให้แม่กินสองคำ
โอเค
แม่จังบ่ตุ้ย กับไป
สำลักเลย <coughs> แม่จังบ่ตุ้ย แม่กินสองคำ โอเค สบายดีป้าลุงก่อน จะไปก่อนเนาะ แม่จังบ่ตุ้ยเนาะ
บ๊ายบาย
<coughs> โอ้ย